ถึงตัวฉันในอนาคต ถึงตัวฉันเอง วันที่เธอลืมตาดูโลก เธอไม่ได้รู้หรอกว่า โลกจะโหดร้ายแค่ไหน เธอแค่ร้องไห้ออกมาดังที่สุด เท่าที่แรงจะมี ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนั้นจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไม่มีใครรู้ว่าหัวใจเล็กๆจะต้องรับน้ำหนักอะไรบ้าง แต่เธอผ่านมาแล้ว และยังอยู่ตรงนี้ เธอจำได้ไหม ตอนที่เธอล้มในวันที่หัดเดิน ไม่มีใครดึงมือเธอตลอดไปหรอกนะ สุดท้าย เธอก็ต้องลุกขึ้นเอง และตั้งแต่นั้นมา เธอก็ไม่เคยหยุดเดินอีกเลย ชีวิตมันก็เป็นแบบนั้นล่ะ ล้มบ้าง หกล้มซ้ำที่เดิม บางที เจ็บโดยที่ไม่มีใครบอกว่ามันจะหายเมื่อไหร่ แล้วก็โตขึ้นมา กลายเป็นเด็กวัยรุ่นที่เริ่มเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกคำพูดจากคนที่รักเราจะไม่ทำร้ายเรา คำพูดบางคำมันฝังอยู่ในใจ เหมือนหินเล็กๆที่อยู่ในรองเท้า เดินไปก็เจ็บไป แต่ถอดออกไม่ได้ เธอไม่เก่งพอ ทำไมเธอไม่เหมือนคนอื่นเขา เธอคิดมากไปเองหรือเปล่า ประโยคพวกนี้ เธอจำมันได้ทั้งชีวิต แต่ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ ว่าเธอไม่จำเป็นต้องเก็บคำพูดพวกนั้นมาเป็นเส้นขอบของชีวิต เธอมีสิทธิ์ที่จะนิยามตัวเองใหม่ ไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นอยากให้เธอเป็น แต่ในแบบที่เธออยากให้ตัวเองเป็น วันนี้ เธอเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว ผ่านทั้งรักดีๆ และรักที่เจ็บ ผ่านมิตรแท้ และคนที่ซ่อนมีดไว้หลังรอยยิ้ม ผ่านการพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น ทั้งที่ความจริง เธอควรจะพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นก่อน เธอไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนรัก แต่ต้องไม่ลืมที่จะรักตัวเอง แบบไม่มีเงื่อนไข ใช่ มีหลายคนหลายครั้งที่คำพูดของคนอื่นฝากบาดแผลไว้ในใจของเธอ แต่ฉันอยากบอกเธอให้จำเอาไว้ว่า อย่าใช้คำพูดของคนอื่น ไปฝากบาดแผลไว้ในหัวใจของใครอีก เพราะเราไม่มีวันรู้หรอกว่า คำพูดของเราจะเป็นแค่ลมผ่านหู หรือกลายเป็นมีดเล่มหนึ่งในชีวิตของเขา ถ้าเธอเคยโดนแทง ก็อย่าเป็นคนแทง ถ้าเธอเคยร้องไห้ ก็อย่าเป็นต้นเหตุของน้ำตาใคร และถ้าเธอเข้าใจความเจ็บปวดดีพอ เธอจะไม่เอาความเจ็บปวดนั้นไปมอบให้ใครอีก ฉันอยากให้เธอเป็นคนแบบนั้น คนที่เข้าใจมากพอ ที่เลือกความอ่อนโยน แม้โลกจะไม่ใจดีก็ตาม ชีวิตมันไม่ได้สวยงามตลอดเวลา บางช่วงก็ขรุขระเหมือนทางดินเปียกฝน แต่เธอก็ยังเดินต่อได้ อยู่ดีใช่ไหม ไม่เป็นไรเลย ถ้าวันนี้เธอเหนื่อย ไม่ต้องแข็งแรงทุกวันก็ได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าเปลี่ยนหัวใจดีๆของเธอ เพราะคนใจร้ายบางคน อย่าเปลี่ยนวิธีพูดของเธอให้แหลมคม เพียงเพราะเคยโดนคนอื่นพูดตัดใจ อย่าเปลี่ยนตัวเอง เพราะคำพูดของใคร ที่ไม่รู้จักแม้กระทั่งความลึกของน้ำตา ในคืนที่เธออยู่คนเดียว เธอมีค่าแม้ไม่มีใครบอก เธอมีสิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แม้ไม่มีใครเข้าใจ และเธอก็มีสิทธิ์จะให้อภัยตัวเองเสมอ นี่คือจดหมายจากฉัน ที่ผ่านมาทุกอย่างมาพร้อมเธอ ไม่เคยจากไปไหน ไม่เคยลืมเธอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้เธอยังคงเป็นตัวเอง และเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด รักจากฉันเอง ในวันที่เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองชัดขึ้นกว่าวันก่อน และถ้าวันใดที่เธอเริ่มลืมคุณค่าของตัวเองอีกแล้ว ขอให้เธอกลับมาอ่านจดหมายฉบับนี้ กลับมาเตือนใจตัวเองว่า ชีวิตนี้ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอให้จริงใจกับตัวเองก็พอ ขอให้เธอไม่วัดค่าของตัวเองจากเสียงปรบมือของคนอื่น ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตที่เราไม่รู้เบื้องหลัง ไม่ลดค่าความพยายามของตัวเอง เพียงเพราะมันยังไม่ไปถึงเส้นชัยของใคร บางวันที่เหมือนล้มเหลวจริงๆ เธออาจจะแค่กำลังพัก บางช่วงที่มืดมน อาจเป็นเพียงจังหวะก่อนแสงจะส่องเข้ามา อย่าด่วนตัดสินตัวเองจากวันนี้ เพราะพรุ่งนี้ยังไม่พูดอะไรเลย และจำไว้นะ ต่อให้วันนี้เธอไม่มีใครอยู่ข้างๆ เธอยังมีตัวฉันคนนี้ที่ฟังเธอเสมอ ฉันอยู่ตรงนี้ ทั้งในวันที่เธอยิ้ม และวันที่เธอร้องไห้ ทั้งวันที่เธออยากเริ่มต้นใหม่ และวันที่เธอไม่อยากลุกจากเตียง ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อกอดเธอในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เพื่อบอกว่าเธอยังมีคุณค่า แม้โลกจะพยายามทำให้เธอสงสัยมัน อย่าลืมว่า เธอไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลา ไม่ต้องมีคำตอบทุกเรื่อง ไม่ต้องรีบเติบโตตามใคร เพราะแค่เธอยังเป็นเธอ ก็เพียงพอแล้ว จดหมายฉบับนี้ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือหลักฐานว่า เธอผ่านมามากแค่ไหน และยังไม่ยอมแพ้ ขอให้เธอรักตัวเอง เหมือนที่เธอเคยพยายามรักคนอื่น ให้เธอให้อภัยตัวเอง เหมือนที่เธอเคยให้อภัยคนอื่น และขอให้เธอยิ้ม ไม่ใช่เพราะเธอต้องฝืน แต่เพราะเธอรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเบาขึ้นจริงๆ เธอไม่ได้เดินลำพัง เพราะเธอยังมีตัวเธอเองที่เดินเคียงข้างกันมาตลอด และถ้าไม่มีใครบอกเธอในวันนี้ ฉันจะบอกเองว่า เธอทำดีที่สุดแล้ว และนั่นก็เพียงพอแล้ว รักอย่างไม่มีเงื่อนไข จากฉัน ผู้เห็นเธอแม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น